โอ้ครับผม น้องกวางครับ เอาน้องกวางเหลียวหลังมาหน่อยกวาง โอ้กวางเหลียวหลังแล้วครับผม อันนี้ขี่ชิงช้ามันเป็น สายนี่อย่างดีนะครับเขาเรียกสายพานที่มันเป็นใน อะไรนะ สายนี่ แต่ก่อนสมัยเรียนจบใหม่ๆนี่ไปทำงานบริษัท เอออันนี้มันยกยกเหล็กได้เลยนะเพื่อนนะ ยกได้เป็นตันสองตันนะครับเนี่ย น้องกวางเนี่ยน่าจะหนักประมาณอันนี้ไม่รู้ ครับผม อันเด็กนั้นก็ร้องไห้ ไม่คนอื่นขี่นะครับ แต่เด็กคนนี้ใจดีหน่อย ชื่ออะไรครับ
ให้ว่าให้นักท่องเที่ยวเขาเล่นนั่นแหละ
อืมเจ้าของเล่นมาตลอดแล้ว เนาะให้นักท่องเที่ยวเล่นบ้าง เงินทองก็ได้กระจายรายได้เข้าสู่ หมู่บ้านและชุมชน ครับ วิวสวยครับเพื่อนที่ เขาค้อ ไป ไปแล้วเอาเด็กน้อยไปขี่ไป เออ โอ้พักเด็กน้อยนี่ก็เลย โอ้โห เอ ที วี นะครับแล้วเราทำไมไม่เช่า เอ ที วี ข้างนาง โอ้โห น่าจะประมาณสี่ร้อยไม่เกินนี้นะ ค่าเช่าเราก็ซิ่งไปนู่นเลยหน่อย